ถ้าเราเข้าใจนะคะในสิ่งที่เราทำเราก็จะรู้ว่าโอ้โหการที่เราลงมือทำอย่างขมักเขม้นการที่เราลงมือทำอย่างมีความสุขการที่เราลงมือทำอย่าง ทำในทุกๆวันทำเป็นกิจวัตรประจำวันหรือเหมือนที่ยาดาเคยพูดหลายๆรอบเลยก็คือการเหมือนล้างหน้าแปรงฟันในทุกๆเช้านั่นคือสิ่งที่ดีค่ะถ้าสมมติเราทำซ้ำๆบ่อยๆถี่ๆซ้ำๆบ่อยๆถี่ๆนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ ทำมากทำน้อยก็อยู่ที่ตัวเราเป็นคนเลือกที่จะทำทำมากทำน้อยก็อยู่ที่ตัวเราเป็นคนที่จะสรรหาในสิ่งที่จะทำเขาถึงบอกว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเราได้เรียนรู้เราจะรู้ว่าโอ้โหโลกมันกว้างเยอะแยะมากมายมันทำให้เรานะคะมีความสุขทำให้เรานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นและทำให้เรานะคะไปต่อได้ในทุกๆวันค่ะหลายๆคนนะคะส่วนตัวดาเองเนาะก็คือเราไม่เข้าใจไงว่าสิ่งที่เราลงมือทำทำไปเพื่ออะไรสิ่งที่เราลงมือทำทำแล้วได้อะไรพอเราได้เรียนรู้พอเราได้เรียนรู้ในทุกๆวันเราก็เลยรู้ว่าชีวิตมันมีค่าค่ะใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ